สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม อ่ะนะครับวันนี้เดี๋ยว นะท้าน้านายจะพาเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยนะครับผม เปลี่ยนบรรยากาศนะครับไป ยาม ยามหลอบนะครับ ไปดูไออุปกรณ์การตกปลา นะของ น้านายที่ทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่า จะติด จะติดปลาหรือเปล่าปลาจะเข้าหรือเปล่านะครับไม่รู้ว่าใส่ตรงไหนนะ พอตามาใส่ไว้นะครับ พอตามาก่อนแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าใส่ตรงไหนนะ เดี๋ยวไปดูก่อน เดินตามรอย ทางไหนเนาะ รอยเท้ามาทางไหนครับ รอยเท้า มาจะมาทางนี้ครับผม รอยเท้ามาทางนี้ครับ ทางนี้หรือเปล่า ไปใส่ตรงไหนเนาะนี่ ไหนเนาะเออรอยเท้ามาทางนี้ ตามรอยเท้าครับ ตามรอยเท้าตามรอยเท้า ทางนี้ ทางนี้แค่นี้ดู โอ้โห ไม่ถูกครับผมน้ำมันตอบมันอ่ะ เองตอนนะ แล้วเขาพืชตอบมันนะ แล้วเขาพืชล่ะ
คุยกับตอนเรื่องเนื้อที่
เดี๋ยวไอ้แซงย่อง
คือเรือเสร็จคลัง ลูกไหน
ไม่ถูกครับผมโอ้เหี่ยวเหี่ยวต่อดอกบานาหนูไปเองต่อนะ
ที่ตัวผมลอง
ถูกจะเดินบ่
อืม
เดี๋ยวจะไม่ยังไม่กล่าว ไม่ พ่อบอกว่าไม่ถูก ไม่ถูกไม่ถูก ไปไปดู ไปดูว่าจะใส่ยังไงครับผม ไปดูว่า ว้าเสียดายครับผมบ่หมานครับพี่น้องมื้อนี้ บ่หมาน พอตามมากู้ดูก่อนแล้วนะครับว่า ไม่ถูก บ่หมาน เดี๋ยวพาไปดู จุดที่ ใส่นะครับว่าใส่ตรงไหน จุดบริเวณนี้ครับแต่ก่อนก็เป็นป่าแหละ ป่าเป็นป่าป่าป่าทามเนาะ ไว้สำหรับการ เลี้ยงช้างครับแต่ก่อนสมัยก่อนเราจะปล่อยช้างไว้แถวนี้แหละ ปล่อยเลยครับใส่แค่ปอกไว้แล้วก็ปล่อยให้เขาเดินกินเลย เลี้ยงง่ายครับสมัยก่อน สมัยนี้เลี้ยงยากหน่อย ปล่อยไม่ได้ เดี๋ยวไปทำ ความเสียหายให้กับ ชาวบ้านที่เขามา ปลูก ต้นยูคงยูคา เพราะมันเป็นที่ส่วนตัวเป็นที่ของเขานะ เป็นที่จับจองอ่ะพูดง่ายๆเนาะที่ทำมาหากินของชาวบ้านเรานี่แหละ นะ อันนี้ก็อาจจะ <laughs> ปล่อยไม่ได้เหมือนเดิมนะสมัยก่อนเขายังไม่ได้มา บุกเบิกมาปลูกแบบนี้นะฮะก็ ก็สามารถปล่อยได้ นะครับแต่ตอนนี้ก็ปล่อยไม่ได้นะครับ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายได้ปล่อยได้ครับนี่รอยวัวรอยควายเต็มเลยตรงนี้ ใส่ตรงไหนเนาะ ตอนนี้ เอา ใส่ตรงไหนล่องไหนเนาะบ้านนี้ มาผิดทางแล้วมั้ง อ่ะไปไหม หาเจอไหมเนี่ยงานเนี้ย หาเจอไหมเนี่ย <coughs> นี่ <coughs> ตอนนี้แต่ก่อนมันก็เป็น เป็นบึงอ่ะเป็น เป็นอะไรเป็น เป็นบึงครับเป็นบึง นะเป็นจะกดจะกดเถอะเรียกว่าจะกด เป็นกดนะครับกุดกุด กุดกันเหลืองอ่ะตัวนี้เขาเรียกว่ากุดกันเหลือง กุดกันเหลือง ตัวนี้มันจะเป็น น้ำหมดฮะน้ำ น้ำเป็นกุด ภาษาไทยจะก็เอิ้นหยังเนาะเนี่ยเป็นแบบเนี้ย น้ำน้ำถึงเนี่ยฮะนี่เขาถม เขาทำฝายกันเขาทำฝายทางนู้น ทำแก้มลิงนะครับก็ขุด ขุดจากแก้มลิงมาถมตรงนี้นะครับนี่เป็นดินทรายหมดเลยนะเนี่ย เอาไหนเนาะบ้านนี้เว้ย หลงหลงทางพี่น้อง <laughs> ไม่ได้หลงทางแล้วครับ เราไม่เราไม่ได้มาใส่ครับเพราะตาเขามาใส่ เรา แค่มา ดูว่าใส่ตรงไหนแค่นั้นเอง ลองนี้ได้เปล่า ไว้ขี่สร้างพี่น้องขี่สร้าง ตอนนี้เราเจอ ขี้ของช้างแล้วนะครับ เป็นขี้ของช้างป่าหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะครับผมขี้ช้างบ้านเรานี่แหละ ก็มาปล่อยไว้กินแถวนี้ก็มี มีกันเกลาครับมีน้องกันเกลาเนี่ยที่จะมาผูกแถวนี้ประจำ มาผูกมาล่ามไว้แถวนี้ประจำแหละกันเกลา เห็นไหมครับทางนู้น ธรรมชาติอย่างดีนะฮะสมัยก่อนในช้างจะกินพวก ต้นไม้นะมัดไว้ต้นไม้แถวเนี้ยกิน นะครับเป็น เอ่ออะไรล่ะทำให้ท้องไส้ของเขาเนี่ย นะสามารถที่จะปรับสภาพ ปรับสภาพลำไส้ของ นะของของตัวเองได้ดีครับผมช้างก็เป็นสัตว์ที่ต้องกินกินพวกพืชเป็นอาหารอยู่แล้วนะครับ น่าจะใส่ตรงนี้หรือเปล่า รอยเท้าพ่ออยู่ อ่ะ <laughs> จะใส่ตรงนี้นี่เอง เห็นแล้วครับผม เห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอ้าวต่อไปก็ จะมากู้เองแล้วแกใส่ตรงนี้กิจ ใส่ตรงนี้นะครับไม่ถูกครับตรงนี้ นี่ฮะ ใส่ตรงนี้ไม่ถูกนะครับผม อีกตัวหนึ่งอีกตัวเล็กเนี่ยนี่ตัวเล็ก ใส่ทั้งสองเลย อันนี้ตัวเล็กอันนี้ตัวใหญ่ครับอ่าตัวตัวใหญ่ ตัวใหญ่อันนี้ตัวเล็ก แกย้ายใหม่ครับแกย้ายจาก ฝั่งข้างล่างน้ำน้ำชีนะฮะฝั่งข้างล่างน้ำชี ย้ายมาใส่ข้างบน ก็ถูกประจำนะครับเมื่อวาน วันก่อนนะวันก่อนก็ถูกอุ้ย ตัวกิโลหนึ่งมั้งครับ ตัวกิโลหนึ่งแหละ วันก่อน ไม่ใช่มันถูกแล้วบ่รอบนั้นไม่ใช่รอบเรานะ ไม่ใช่แกมาดูก่อนนะแค่เอา เอาของเราไปด้วยบ่ <laughs> อันนี้พูดหยอกๆเด้อ แถวนี้เขา ไม่ลักขโมยของใครนะครับ ของไผ่ของมันนะครับหมานไผ่มันมัน แต่ว่าตัวใหญ่นี่ก็อาจจะคิด หน่อยนะครับผมแต่ตัวโลสองโลนี่อาจจะได้อยู่นะฮะ <laughs> ความโลภเป็นเรื่องธรรมดา เห็นตัวใหญ่แล้วไว้ทำไมเนาะ เอากลับบ้านเลยแหละ นี่ครับผมเราใส่ตรงนี้อ่ะเรา รู้พิกัดการ ใส่แล้วนะครับการดักแล้วนะครับรู้พิกัดแล้ว นะการดักแล้วนะครับว่าดัก ตรงไหนตรงไหน นะครับน้ำมันไหลทั้งนี้ น้ำนะครับน้ำจาก จากห้วยเนี่ยไม่ใช่ห้วยจากบึงเนี่ย จากบึงกันเหลืองเนี่ย ไหลมาเนี่ย ไหลไหลลงไปนู่น ไหลลงไปน้ำชีนะครับ เวลาเราใส่นะครับปลา ปลามันก็จะ ทวนน้ำมาใช่ไหมครับ ปากมันก็อยู่ทางเนี้ยทวนน้ำมาเข้าปากปึ๊บ มันก็ดัก ไปไม่ได้แล้วนะครับปลามันก็จะไหลทวนน้ำมาทางนู้นแหละ นะครับก็จะว่ายมาจากน้ำชีขึ้นมาขึ้นมาข้างบนเพิ่งขึ้นมา วางไข่แถวบึงอะนะครับ แล้วก็จะดักเอาหัวตรงดักเนี่ย ไว้ตรง นะครับตรงข้ามกับน้ำไหลนะครับผม นะนะถ้าเราดักทางนี้ ปลาไม่ลงนะครับผมปลาจะขึ้นนะครับ ในธรรมชาติก็ยังมี ยังมีให้ดูอยู่ครับผมธรรมชาติก็ยังมีให้ให้ให้ชมอยู่ สมัยก่อนก็ตรงนี้เหมือนกันครับเป็นป่าที่เราจะต้องมาเลี้ยงช้างนะครับ แล้วก็ชาวบ้านเราที่นี่นะครับ ชาวบ้านเราที่นี่ก็จะ ถาง ริมริมบึงนะครับ ไม่ใช่ถางหมดนะแต่ก่อนนะถางเพื่อ ปลูกแตงนะครับปลูกแตงไม่ใช่ว่าปลูกแตงเพื่อส่งออกเพื่อ ไอ ขายเป็นล่ำเป็นสันนะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ปลูกไว้กินแต่พอพอเพียง กินพอดีนะครับไม่มีขายนะคือกินกินเองนะครับชาวบ้านของเราเนี่ยชาวบ้านช้างเราเนี่ยข้างๆเนี่ย ของนานาอยู่นู่นครับผม อย่ามาอยู่คา แต่ก่อนก็จะถางริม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 เนี่ยอย่างน้ำอยู่นี่เราก็ถางริมริมเนี่ย นะครับ อาจจะมีร่มมงร่มไม้ไม่ใช่ถางเตียนแบบนี้นะสมัยก่อนไม่ใช่ถางต้นเตียนแบบนี้นะครับมันไม่ใช่เตียนแบบนี้มันก็มี พวกไอ้ต้นไม้ใหญ่ขึ้นหน่อย บรรยากาศแบบสองสามแปลงคนละสี่ห้าแปลงประมาณนี้คนละสี่ห้าแถว ปลูกแตงกวาครับปลูกแตงกวาปลูก ปลูกเอ่อ ถั่วฝักยาวนะครับ แต่ก่อนบึงนี้มันใหญ่ครับบึงนี้อยู่นี่ นู่นฮะ นี่เลย อ้อมนู่นนู่นถึงนู่นฮะถึงต้นต้นว่านู่นฮะ บึงนะครับ เนี่ย แล้วก็มีพวกต้นไม้แบบเนี้ย ต้นใหญ่ๆต้นเล็กๆอย่างเงี้ย นะฮะอยู่ ข้างๆนะครับ จะไม่ได้เป็นการปลูกไม่ใช่แบบเราเตียนหมดอย่างเงี้ย อันนี้ก็เจ้าหนึ่งไปนู่นอ่าประมาณ สักคนละสิบเมตรไปนู่นแล้วก็เว้นนะครับอันนี้ก็เป็นป่าอีกนะฮะ ป่าแล้วก็อีกเจ้าหนึ่งก็ อีกสิบเมตรนะครับประมาณนี้นะครับ แต่ไม่ถึงกับขั้นอ้อมนู่นนะเป็นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะกลุ่มฝั่งนู้นกับฝั่งนู้นประมาณ สี่ห้าเจ้าไม่ได้ทำทุกคนไม่ได้ปลูกทุกคนนะครับไม่ได้ปลูกทุกคนนะนะครับ ได้ปลูกทุกคนนะปลูก บางคนก็ อ่าแบบ สมัยก่อนมันก็ว่างๆเนาะเราไม่มี ไม่มีอะไรทำนะแถวชาวบ้านสมัยก่อนเนาะนะครับเลี้ยงควาย นะฮะเสร็จแล้วเลี้ยงควายแล้วมันลงมาทุ่งเลี้ยงช้างลงมาทุ่งก็อ่ะ มาถางเล่นๆมาปลูกเล่นๆไปนะครับ ก็ประมาณสี่ห้าเจ้านะอยู่นี่ นะครับ ก็แบ่งๆกัน ปลูก ปลูกไว้ปลูกไว้กินเองนะครับไม่ใช่ปลูกไว้ขายนะ นะครับเมื่อคืนฝนตกหนักมากเลยครับก็เลยตื่นเต้น คิดว่า ปลามันจะเข้ารอบ นะครับ นะที่ได้ พอตามมาดูก่อนแล้วว่า no อ่ะก็กินแห้วไปนะครับ อ่ะ แม่มาแล้วก็คิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับต้นไผ่ นะครับเนี่ยแล้วเนี่ยต้นไผ่ อุ้ย คิดถึง <laughs> พูดตรงๆครับผมพูดตามตรง อยาก อยากจะให้ธรรมชาติมันเป็นเหมือนเก่าแต่มันก็ไปไปไม่ได้แล้วนะครับผมตามยุคตามสมัยเนาะนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ต่างคนก็ต่าง แสวงหาผลประโยชน์นะครับ ต่างคนก็ต่าง เอ่อ เอ่อแบบแบบไหนตัวใครตัวมันอะไรประมาณนี้เนาะนะครับคือ เอ่อต้อง เอาดีใส่ตัวก่อนนะครับ ทางนู้นเป็นน้ำชีนะเห็นไหมแล้วติดกับน้ำชี ในน้ำชีนะครับแล้วก็ร่องมันก็ไหลเนี่ยไหลเนี่ย มาเนี่ยรอบที่เราใส่ก็อยู่นู่นนะครับอ่า ฝั่งนู้นเขาทำอะไรอีกเนาะทำไมเตียนๆแท้ฝั่งนู้น ทางนู้นเป็นฝั่งสตึกนะครับผมฝั่งบุรีรัมย์นะครับอันนี้ฝั่งสุรินทร์นะ นี่ครับ โอ้สมัยก่อนเนาะ ช้างมา ลงมาว่ายน้ำไป ไปเที่ยวโอ้ไม่ใช่ไปเที่ยวนะไปมัดไปผูกไว้ฝั่งนู้นนะครับ อ่ะเดี๋ยว โอกาสหน้าจะหา มุมจุดที่ อ่า เราเคย เห็นแต่เด็กเราเคยเอาช้างมาเลี้ยงนะครับเลยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแถวเนี้ย นะครับแถวไหนบ้างเนาะนะครับเดี๋ยวรับชมคลิปน้านายนะครับผม ชมเพลินๆนะครับ คลิปของน้านายนะครับก็ วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ จากช้างมาดูกัน หาอยู่หากินของ นะของน้านายบ้างนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กด subscribe นะครับ ก็ไม่กดแชร์ก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้รับชมกันเยอะๆนะครับผมน้านายจะได้เปิดสร้างรายได้ได้เนาะตอนนี้ยังไม่ได้เลยนะครับผม อ่ะ ต้นว่าใหญ่นะครับ ต้นว่าต้นว่า อ่ะนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ดูสภาพฝนตกครับเมื่อคืน ฝนตกหนักมากครับฝนตกหนักจริงๆครับเมื่อคืน ตกแบบไม่มีลมนะมีแป๊บหนึ่งนะครับ มีแป๊บหนึ่งแล้วก็หายไปเลยแล้วก็มีแต่ฝนอย่างเดียวเลย วันนี้ลานแสดงช้างของเราจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ ท่วมแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะครับลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ อุ้ยขี่สร้าง